ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการพรีวิวพรีเมียร์ลีกนะใน matchday ที่ 14 ครับเป็นการพรีวิวสกอร์ฟุตบอลนะก่อนที่ matchday ที่ 14 เนี่ยจะเริ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นการพรีวิวฟุตบอลที่เรียกได้ว่ามาไวไปไวครับเพราะว่าจะพรีวิวด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็มาเริ่มกันที่คู่แรกครับก็คืออิปสวิชทาวน์เจอคริสตัลพาเลซครับอิปสวิชกับคริสตัลพาเลซเนี่ยผมคิดว่าในทั้งสองทีมเนี่ยก็ฟอร์มใกล้ๆกันนะฟอร์มค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับทั้งสองคู่ครับน่าสนใจกันทั้งสองทีมครับผมคิดว่าคู่เนี่ยเสมอ 1-1นะครับแล้วก็เลสเตอร์กับเวสต์แฮมครับคู่ต่อไปก็เลสเตอร์เวสต์แฮมแข่งขันกันในเวลาวันพุธที่ 4 ธันวานะโหช่วงเดือนธันวาก็แข่งกันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเลสเตอร์กับเวสต์แฮมผมคิดว่าคู่นี้เวสต์แฮมอาจจะชนะเลสเตอร์ไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 นะผมให้เวสต์แฮมชนะเลสเตอร์ 2-1 ครับแล้วก็คู่ที่ 2 คู่ต่อไปครับคู่ที่ 3 นะเชลซีกับเซาท์แฮมป์ตันผมคิดว่าคู่เนี่ยเชลซีกินเต็มแน่นอนเชลซีมีโอกาสชนะเยอะนะผมให้เชลซีชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-0 ครับแล้วก็คู่ต่อไปแมนซิตี้ฟอเรสต์ผมคิดว่านัดเนี่ยแมนซิตี้ต้องเอาแล้วครับต้องมีแต้มเท่านั้นครับไม่มีนี่คือแบบชิปแล้วครับเนี่ยถ้าไม่มีคือชิปแน่ๆครับผมคิดว่าแมนซิตี้เนี่ยจะชนะฟอเรสต์ด้วยสกอร์ 2-1 ครับก็คู่ต่อไปก็คือนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลนะสองทีมเนี่ยแข่งขันกันในวันพฤหัสนะวันพฤหัสที่ 5 ธันวานะแมนซิตี้กับฟอเรสต์ก็แข่งขันกันในวันพฤหัสที่ 5 ธันวาเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเนี่ยผมคิดว่าคู่2ทีมเนี่ยนี่มันน่าสนใจมันน่าดูทุกอย่างนะครับมันน่าตื่นมาดูว่ามัน ตี 2:30นะเวลาเนี่ยผมให้ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิล 3-0 ไปผมคิดว่าลิเวอร์พูลทำได้ก็มีโอกาสชนะสูงครับคู่ต่อไปก็จะเป็นเอเวอร์ตันกับวูลแฮมป์ตันครับคู่นี้ผมให้เสมอกันไป 2-2 ครับแล้วก็คู่ต่อไปแมนยูเจออาร์เซนอลครับบิ๊กแมตช์ครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับอาร์เซนอลเจอแมนยูนะผมคิดว่าคู่เนี้ยสูสีแต่ผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถชนะแมนยูได้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสชนะแมนยูด้วยสกอร์ 3-2 นี่คือการพรีวิวสกอร์ฟุตบอลนะคู่ต่อไปจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดกับเอสตันวิลล่าครับคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับเอสตันวิลล่าเนี่ยผมคิดว่าคู่เนี่ยผมว่าเบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่านะในเรื่องฟอร์มในเรื่องความมั่นใจผมให้เบรนท์ฟอร์ดชนะเอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ 3-2 ครับแล้วก็คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ระหว่างไบรตันกับฟูลแลมครับไบรตันฟูลแลมผมให้ไบรตันชนะฟูลแลม 2-1 แล้วก็คู่สุดท้ายคู่เดือดผมบอกเลยนะแมตช์ที่น่าสนใจรองลงมาจากแมตช์แมนยูเจออาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลเนี่ยผมว่าเนี่ยสเปอร์บอร์นมัธเนี่ยผมดูมาแล้วนะสนุกทุกครั้งที่เจอกันครับสเปอร์กับทีมบอร์นมัธเนี่ยมันสนุกทุกครั้งที่เจอกันนี่มันใส่กันแบบสุดยอดมากมันอะไรที่สนุกสุดมันมากๆผมดูมา3ซีซั่นแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมสังเกตมาตั้งแต่ผมได้ดูได้อะไรมาเนี่ยสเปอร์กับบอร์นมัธเนี่ยสนุกทุกปีครับสนุกทุกซีซั่นเลยมันน่าสนใจมากๆแล้วก็ผมคิดว่าสเปอร์เนี่ยมีโอกาสชนะบอร์นมัธไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับสเปอร์มีโอกาสชนะบอร์นมัธไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 นี่คือการพรีวิวสกอร์ครับแล้วก็จบแล้วครับสำหรับการพรีวิวฟุตบอลใน matchday ที่ 14 นะในการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกครับที่กำลังจะแข่งกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกัน ถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะ ซึ่งผมจะขึ้น รูปขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับ ที่ทางช่องเราเนี่ยแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับ สามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ